การนำเรื่องราชวงศ์ศรีธรรมโศกราชมาสู่สายตาของท่านผู้อ่านหน้าที่นี้ก็เพื่อจะให้ท่านได้พิจารณาเรื่องราวหลักฐานเกี่ยวกับราชวงศ์นี้ซึ่งยังไม่ปรากฏในตำราของกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปีก่อน 17 มกราคม 2519 ข้าพเจ้าได้เสนอเรื่องนี้ด้วยวาจาครั้งหนึ่งแล้วที่หอประชุมใหญ่ของหอสมุดแห่งชาติในครั้งนั้นการเสนอเรื่องราวของราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชเป็นการเสนอแบบสัมมนามีผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมอีกหลายท่าน การจัดเสนอหลักฐานพร้อมทั้งแหล่งที่มาในครั้งนั้นทำไม่ได้สะดวกจึงขอรวบรวมหลักฐานนำมาเสนอในบทความนี้ท่านจะได้พิจารณาตามความสะดวกไม่ต้องรีบร้อนส่วนท่านจะเห็นด้วยหรือแย้งอย่างใดก็ขอให้อยู่ในดุลพินิจของท่านข้าพเจ้าขอกล่าวแต่อย่างเดียวคือเสนอมาด้วยสุจริตใจและด้วยความเชื่อมั่นว่าเป็นจริงตามสติปัญญาในปัจจุบันของข้าพเจ้าตามลำดับก่อนหลังเรื่องราวของราชวงศ์นี้ปรากฏในศิลาจารึกวัดหัวเวียงอำเภอไชยาลงศักราชตรงกับพ.ศ. 1776 และในตำนานเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งไม่มีศักราชกำกับเรื่องที่แน่นอนครั้นพ.ศ. 2499 เราได้จารึกอีกหลักหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ลงศักราชตรงกับพ.ศ. 1710 เรื่องราวของราชวงศ์นี้จึงแจ่มชัดยิ่งกว่าเดิมเมื่อเอาหลักฐานและตำนานเมืองนครศรีธรรมราชมาพิจารณาประกอบกันก็จะได้ความแต่เหล่าๆว่าราชวงศ์นี้อุบัติขึ้นในลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วจะเป็นด้วยเหตุผลกลใดไม่ปรากฏราชวงศ์นี้มีเหตุจะต้องละทิ้งราชธานีเดิมลงไปแสวงหาที่พักพิงใหม่ยังปักใต้ขณะเดินทางลงใต้ได้พบและทำสัตย์ปฏิญาณกับราชวงศ์อู่ทองได้แบ่งอาณาเขตปกครองซึ่งกันและกันและสัญญาจะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันในยามคับขัน วงศรีธรรมาโศกราชระบุพระอนุชาสององค์และระบุชื่อให้ไว้ด้วยว่าทรงพระนามจันทรภานุและพงสุราหะและยังมีข้อความที่ทำให้คิดว่าทำไมจึงต้องเป็นเช่นนั้น คือท้าวอู่ทองพญาศรีธรรมาโศกราชหลั่งน้ำทักษิโณทกอธิษฐานเป็นพญาติวงศ์สืบไป ถ้าสิ้นบุญพญาศรีธรรมาโศกราชแล้วเธอฝากพระนางพญาศรีธรรมาโศกราชและทั้งพญาจันทรภานุ พญาพงสุราหะผู้น้องนั้นทั้งสองด้วย ทำให้คิดไปได้ว่าถิ่นพักอาศัยเดิมของราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชมีอันต้องเป็นไป และถิ่นใหม่ก็ยังไม่ได้มาครอบครอง การที่คนเราจะฝากภรรยาและน้องต่อผู้อื่นถ้าตัวเองสิ้นบุญเช่นนี้ทำให้เชื่อว่าคนผู้นั้นกำลังจะเสี่ยงภัยเช่นทำสงครามและอาจเสียชีวิตได้เพื่อความไม่ประมาทจึงออกปากฝากฝังภรรยาและน้องแก่มิตรไว้ถึงแม้จะเป็นมิตรเพิ่งคบหาก็ยังดี ในตอนออกปากฝากฝังนี้พระอนุชาทั้งสององค์คงทรงพระเยาว์ยังไม่เติบใหญ่พอรักษาตัวเองได้นี่เป็นเรื่องราวได้จากจารึกนครสวรรค์ร่วมกับตำนานเมืองนครศรีธรรมราชต่อจากนั้นเหตุการณ์คงผ่านพ้นไปหลายปีเมื่อพิจารณาจากจารึกวัดหัวเวียงอำเภอไชยา ตอนนี้เป็นรัชกาลพระเจ้าจันทรภาณุศรีธรรมราชแล้วลงศักราชตรงกับพ.ศ. 1776 และที่อยู่ใหม่ก็ได้มาครอบครองแล้วคือเมืองเก่าชื่อตามพรลิงซึ่งมาเปลี่ยนเรียกเสียใหม่ว่านครศรีธรรมราช ในจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเรื่องราวของราชวงศ์นี้จึงเป็นเรื่องราวของพญาศรีธรรมโศกราชในลุ่มน้ำเจ้าพระยาต่อด้วยเรื่องราวของพญาจันทราภาณุผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราชปัญหาราชธานีในลุ่มน้ำเจ้าพระยาของราชวงศ์นี้อยู่ที่ไหนและมีเรื่องราวอะไรอุบัติขึ้นเมื่อใดจนต้องถึงกับทิ้งราชธานี เมื่อพบศิลาจารึกนครสวรรค์ในพ.ศ. 2499 ศาสตราจารย์ยอเซเดผู้ซึ่งกรมศิลปากรส่งกระดาษอัดจารึกไปให้ช่วยพิจารณาออกความเห็นมาว่าเป็นราชวงศ์เอกราชอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ราชธานีนั้นถ้าไม่อยู่ที่หริภุญชัยก็จะต้องอยู่ที่ลพบุรี ความเห็นนี้ต่อมาท่านตัดหริภุญชัยออกเหลือไว้แต่เมืองลพบุรีว่าเป็นราชธานีของราชวงศ์ศรีธรรมโศกราชในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ส่วนการอุบัติของราชวงศ์นี้จะต้องก่อนศักราชที่ปรากฏในจารึกนครสวรรค์คือก่อนพ.ศ. 1710 ในเรื่องนี้ศาสตราจารย์เซเดกล่าวไว้ว่าละโวส่งทูตไปจีนในพ.ศ. 1115 ปีซึ่งพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเพิ่งครองราชย์ได้2 ปีและยังทรงพระเยาว์ไม่มีพระอำนาจจะแผ่การปกครองไปรอบนอกราชอาณาจักรการทูตครั้งใหม่ไปประเทศจีนปรากฏอีกครั้งในปี 1155 เมื่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองสวรรคตแล้วบางทีการทูตสองครั้งนี้จะเป็นความพยายามครั้งใหม่ของละโวในการปลีกตัวออกจากการปกครองของนครธมจารึกลงศักราช 1167 พบที่เขตจังหวัดนครสวรรค์เป็นจารึกของกษัตริย์เอกราชซึ่งคงมีราชธานีอยู่ที่เมืองลพบุรีเป็นอันว่าตามความเห็นของศาสตราจารย์เซเด ราชวงศ์ศรีธรรมโศกราชอุบัติขึ้นเมื่อ 1115 หรือพุทธศักราช 1658 ได้ส่งคณะทูตไปกรุงจีนในปีนั้น และครั้งที่สองในพ.ศ. 1698 และในพ.ศ. 1710 จารึกนครสวรรค์ระบุว่าพระเจ้าแผ่นดินสิ้นพระชนและองค์ใหม่สืบครองต่อโดยทรงใช้พระนามอย่างเดียวกันคือศรีธรรมาโศกราชทั้งสองพระองค์หลักฐานที่หยิบยกมาพิจารณามีเพียงนี้ยังบกพร่องอยู่มากแต่ก็พอจะทำให้เราสรุปได้คร่าวๆว่าราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชอุบัติขึ้นที่เมืองลพบุรีราวพ.ศ. 1658 จะก่อนหน้านี้ก็ไม่ควรมากปีนัก และประกาศเอกราชโดยส่งคณะทูตไปจีนซึ่งยังเป็นราชวงศ์สองมีราชธานีอยู่ทางจีนเหนือที่เมืองไคฟงคันแล้วถูกพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองแผ่อำนาจเข้ามาครอบครองจวบจนพระองค์สิ้นพระชนเมื่อพ.ศ. 1693 ต่อมาอีก5ปีราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชส่งคณะทูตชุดที่สองไปกรุงจีนอีกตอนนี้ราชธานีของราชวงศ์สองย้ายมาอยู่ที่เมืองหางเชาในประเทศจีนตอนใต้แล้ว การส่งทูตไปครั้งที่สองนี้ศาสตราจารย์เซเดออกความเห็นว่าเป็นความพยายามจะประกาศเอกราชของละโวอีกครั้งหนึ่งจารึกที่นครสวรรค์ลงศักราชตรงกับพ.ศ. 1710 เป็นเรื่องราวของกษัตริย์เอกราชโดยแท้จริงและมีราชธานีอยู่ที่ลพบุรี ความเห็นของศาสตราจารย์เซเดที่ว่าหลังจากละโวประกาศเอกราชในขณะที่พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเพิ่งได้ราชสมบัติในพ.ศ. 1658 และไม่มีการส่งทูตไปจีนจนครบ 40 ปีจึงได้ส่งคณะทูตชุดที่สองไปจีนอีกครั้งหนึ่งในระยะ 40 ปีนี้ละโวคงตกอยู่ใต้การปกครองของกรุงกัมพูชาก็ฟังดูมีเหตุผลเพราะภาพแกะสลักที่นครวัดแสดงทหารสยามเดินสวนสนามอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองดูจะสนับสนุนความเห็นนี้ดังปรากฏในปกหนังสือถกเขมรของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชดูจะสนับสนุนความเห็นนี้แต่ใต้ภาพใช้คำว่าสยามกุกหรือประเทศสยามแล้วดูจะเป็นจารึกซึ่งมีชื่อสยามปรากฏเป็นครั้งแรกในเขตประเทศไทยปัจจุบันและใช้สำหรับทหารของราชธานีลพบุรี ราชธานีซึ่งอุบัติก่อนกรุงสุโขทัยราว100 ปี ภาพทหารสยามเข้าขบวนสวนสนามต่อพระพักตร์พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองนำมาสู่เรื่องราวอีกปัญหาหนึ่งคือราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชที่ลพบุรีเป็นราชวงศ์ของชาติไหนชาติไทยใช่หรือไม่ ในปัญหานี้ศาสตราจารย์เซเดไม่ได้ออกความเห็นอะไรไว้แต่ข้าพเจ้ามีข้อมูลอยู่หนึ่งชิ้นเป็นข้อมูลเกี่ยวกับชนชาวยาวนะผู้ถูกกวาดต้อนเป็นเชลยเพื่อใช้เป็นแรงงานในการสร้างนครธมใหม่ด้วยศิลาแทนเมืองเดิมซึ่งถูกพวกจามทำลายเป็นจุน4 ปีก่อนพระเจ้าชัยวรมันจะได้ราชสมบัติกัมพูชาเชลยยาวนะนี้ปรากฏอยู่ในจารึกหลักพระขันชัยศรีของพระเจ้าชัยวรมันที่7ว่าพวกยาวนะถูกกวาดต้อนเป็นเชลยร่วมกับพวกจาม ผู้กามและลามันบ่งจำนวนเชลยหญิงชายนี้ไว้ด้วยคือ 36,372 คนพวกยาวนะนี้ศาสตราจารย์เซเดตีความหมายว่าคือพวกยวนตังเกียและมีเรื่องราวว่าพระเจ้าแผ่นดินของยาวนะร่วมกับพระเจ้าแผ่นดินจำปามีหน้าที่ต้องส่งน้ำส่งไปถวายพระเจ้าชัยวรมันที่7เป็นประจำท่านระบุพระนามพระเจ้าแผ่นดินยวนตังเกียว่าไลเขาตงผู้ขึ้นของราชจากค.ศ. 1175 จนถึงค.ศ. 1210 แต่การที่ไลเขาตงในเรื่องราวประวัติศาสตร์ยวนเป็นพระเจ้าแผ่นดินทรงมหิทธานุภาพจะเป็นกษัตริย์เมืองออกของกัมพูชามีหน้าที่ส่งน้ำส่งถวายพระเจ้าชัยวรมันที่7นั้นฟังไม่ขึ้นท่านจึงพูดต่อไปอย่างอ้อมแอมเต็มทีว่าคือไม่น่าจะเป็นได้หรืออีกในหนึ่งการตีความหมายเยาวนะว่ายวนตังเกียฟังไม่สนิทหูนักข้าพเจ้าตีความหมายคำเยาวนะในจารึกหลักพระขันชัยศรีเสียใหม่ว่ายวนโยนก คือชาวไทยที่อพยพลงมาอยู่ในลานนาคราวติดตามเจ้าชายวาสุเทพและพระอนุชา3องค์ลงมาสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่ที่ลานนาเมื่อจุลศักราช 225 พ.ศ. 1404 เฉลยชาวยวนโยนกที่มีส่วนเป็นแรงงานสร้างปราสาทพระขันชัยศรีเสร็จเมื่อพ.ศ. 1724 เป็นเวลา300 ปีได้ล่วงเลยมา นับแต่แรกลงมาอยู่ในลานนาไทยและคงเป็นประชากรอยู่ในราชอาณาจักรสยามที่เมืองลพบุรีด้วยร่วมกับพวกมอญตอนพระเจ้าชัยวรมันที่7กว่าต้อนเฉลยศึกหญิงชายสี่เชื้อชาติร่วมกันกว่า 300,000 คน การที่ข้าพเจ้าตีความหมายเยาวนะในจารึกหลักพระขันชัยศรีว่าคือโยนโยนกที่เมืองลพบุรีก็เพราะเมืองลพบุรีมีเรื่องการส่งสวยน้ำไปถวายพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาดังปรากฏในเรื่องราวในร่วงบุตรในคงคราวแห่งเมืองละโวคิดสร้างครุส่งน้ำส่งไปถวายเรื่องราวทำนองนี้ในพงศาวดารเหนือสอดคล้องกับจารึกหลักนี้ในการระบุพระเจ้าแผ่นดินเยาวนะมีหน้าที่ส่งน้ำส่งไปถวายพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาเป็นประจำและการปรากฏทหารสยามกุกเข้าแถวสวนสนามต่อพระพักตร์พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองคำว่าสยามในภาพสลักคำว่ายวนในจารึกหลักพระขันชัยศรี ล้วนบ่งชี้มาถึงเมืองลพบุรีว่าเป็นราชธานีของไทยก่อนสมัยกรุงสุโขทัยร่วม100 ปี จารึกหลักพระขันชัยศรีไม่มีศักราชระบุไว้แต่ปราสาทหลังนี้สร้างเสร็จในพ.ศ. 1734 จึงมีการสมโภชและมีจารึกหลักพระขันชัยศรีสลักไว้เป็นองค์พยานเราจึงยึดศักราชพ.ศ. 1734 หรือหลังจากนี้เล็กน้อยว่าเป็นกาลสมัยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ลพบุรีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะทำให้ราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชต้องละทิ้งราชธานีนี้ลงไปแสวงหาถิ่นที่ใหม่อยู่อาศัยทางปักใต้และประชากรชาวยวนโยนกก็จะติดตามเจ้านายลงไปอยู่ปักใต้ด้วยเป็นจำนวนมากจะเป็นเพราะพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่7มีความคับแค้นพระทัยอย่างไรไม่ปรากฏแต่มีจารึกหลักพิมานกะของกัมพูชาบอกข้อความไว้อย่างกว้างๆว่าเจ้าชายองค์หนึ่งของพระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงพระนามอินทรวรมันและมีสร้อยพระนามตามมาด้วยละโวทเยศซึ่งจะหมายถึงผู้เป็นใหญ่ในกรุงละโวคือลพบุรีกมังพระนามอินทรวรมันที่3ปรากฏเป็นกษัตริย์สืบครองต่อจากพระเจ้าชัยวรมันที่7เมื่อพระองค์สิ้นพระชนและเกี่ยวดองเป็นพระราชบุตรเขยของพระองค์ เจ้าองค์นี้เมื่อมีสร้อยพระนามว่าละโวทเยศและต่อมาได้สืบครองต่อจากพระเจ้าชัยวรมันที่7ที่กรุงกัมพูชาเป็นเรื่องราวหลังพ.ศ. 1734 คงจะเกี่ยวพันเป็นเรื่องบีบคั้นให้พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชสละราชธานีพร้อมด้วยพระมเหสีและพระอนุชาสองพระองค์รวมทั้งข้าราชบริพารเหล่าทหารข้าหลวงผู้ติดตามจำนวนไม่น้อยที่ข้าพเจ้าว่าจำนวนไม่น้อยจะปรากฏจากหลักฐานของลังกาต่อไป ก่อนจะปล่อยให้พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชและข้าราชบริพารจำนวนไม่น้อยละทิ้งราชธานีโดยสะดวกโดยไม่มีการขัดขืนห้ามปรามจากราชอาณาจักรกัมพูชาจะเป็นไปได้หรือไม่เพราะพระองค์ก็ทรงยอมส่งน้ำสงถวายพระเจ้ากัมพูชาเป็นประจำอยู่แล้วความข้อนี้ข้าพเจ้าตอบไม่ได้แต่อย่างไรก็ดีการที่พระองค์ได้พบปะกับท้าวอู่ทองมีการหลั่งน้ำทักษิโณทกอธิษฐานเป็นพญาติพระวงศ์กันสืบไปก็แสดงอยู่ในตัวว่ายามอับจนพระองค์ทรงไขว่คว้าหาญาติมิตรและยังฝากฝังพระมเหสีกับพระอนุชาสองพระองค์แก่ท้าวอู่ทองด้วยถ้าสิ้นบุญพญาศรีธรรมโศกราชแล้วทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้ว่าแม้พระชนชีพของพระองค์ก็ไม่แน่พระทัยว่าจะรักษาอยู่ได้เป็นการเดินทางโดยทุลักทุเลเหลือประมาณดังปรากฏในตำนานพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชว่าพระองค์หนีไข้หาดั้นดงมาช้านานประมาณได้ 8-9 ปีเรื่องราวหลักฐานตำนานต่อจากนี้สับสนไปโผล่เอาพ.ศ.
1773 ในราว 30-40 ปีต่อมา ตอนนี้เป็นตอนได้เมืองตามพรลิงแล้วและพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชก็สิ้นบุญไปแล้วปรากฏตามจารึกชัยยาว่าพระอนุชาผู้ทรงนามจันทรภาณุตามตำนานเมืองนครศรีธรรมราชตอนนี้มีสร้อยพระนามว่าศรีธรรมราชเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองตามพรลิงอยู่และจะมีเรื่องราวที่แสดงอัครฐานความรุ่งเรืองของพระเจ้าจันทรภาณุในการคุมทัพไปลุกลานเกาะลังกาในพ.ศ. 1790 พร้อมด้วยเจ้าประเทศราชหลายพระองค์แสดงให้เห็นความคับแค้นได้ผ่านไปแล้วจะปรากฏความสมบูรณ์พูนสุขต่อไปเบื้องหน้า มีผู้สงสัยว่าพระเจ้าจันทรภาณุศรีธรรมราชตามจารึกชัยยาพ.ศ. 1773 จะไม่ใช่องค์เดียวกับพระเจ้าจันทรภาณุแห่งชวากะผู้คุมทัพลุกลานลังกาในพ.ศ. 1790 และมีท่านผู้หนึ่งแสดงเหตุผลว่าพระองค์ที่ปรากฏพระนามตามจารึกชัยยาคงทรงพระชนกว่า60 พรรษาแล้วไหนเลยจะทรงนำทัพข้ามน้ำข้ามทะเลและตรากตรำกับการศึกสงครามได้คือศาสตราจารย์ปรณวิธานมีความเห็นว่าพระเจ้าจันทรภาณุแห่งชวากะเป็นคนละองค์กับพระเจ้าจันทรภาณุศรีธรรมราชเกี่ยวกับพระนามจันทรภาณุศรีธรรมราชเมื่อมีการตีพิมพ์ศิลาจารึกชัยยาเป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2472 มีฝรั่งนักศึกษาหลายคนผู้สนใจในเรื่องราวของชวามาลายูออกความเห็นไว้ต่างกันบางว่าท่านเป็นกษัตริย์แห่งเกาะชวาบางว่าท่านเป็นกษัตริย์กรุงปานทยะแห่งอินเดียใต้นักศึกษาฮอลันดาหลายคนรวมหัวกันออกความเห็นว่าท่านเป็นกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรศรีวิชัยจนเมื่อมาอ่านเรื่องราชวงศ์ศรีวิชัยของศาสตราจารย์ยอเซเดท่านแสดงไว้ว่าพระเจ้าจันทรภาณุศรีธรรมราชคือพระเจ้าจันทรภาณุแห่งเมืองนครศรีธรรมราชเพราะชื่อนครศรีธรรมราชเป็นชื่อใหม่โดยเมืองนั้นเดิมมีชื่อว่าตามพรลิงตามจารึกชัยยา หรือตามมริงคำตามจารึกลังกาและตันหมาหลิงตามเสียงจีนจดไว้เรื่องจึงเป็นยุติว่าพระเจ้าจันทรภาณุคือกษัตริย์แห่งนครศรีธรรมราชในเมื่อพระเจ้าจันทรภาณุแห่งชวากะทรงนำทัพไปลุกลานเกาะลังกาในราวพ.ศ. 1790 หลักฐานของลังกาคือคัมภีร์จุลวงศ์และคัมภีร์ปูชาวดีระบุจำนวนทหารว่ามีทั้งสิ้น 40,000 คนประกอบด้วยทหารชาวทมิฬและชาวมาลายูคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งชื่อคัมภีร์นิกายสังฆราหะระบุว่าเจ้าวีระพาหุอาปาทรงปกป้องชาวลังกาและพุทธศาสนาจากการโจมตีของพวกทมิฬมาลายูและชาวโยนกแต่ศักราชผิดกันไป100 ปีหลังการลุกลานพ.ศ.
1790 ข้าพเจ้าติดใจคำกล่าวที่ว่าในกองทัพของพระเจ้าจันทรภาณุแห่งชวากะในการลุกรานเกาะลังกานั้นนอกจากทหารชาวทมิฬชาวมลายูแล้วยังมีทหารชาวชวากะแต่บางทีก็เขียนว่าโยนกะดังคัมภีร์นิกายสังครหะระบุไว้คำว่าโยนกะคือโยนกปราศจากข้อสงสัยแต่คำโยนกะทางอินเดียเหนือเขาเข้าใจว่าเป็นชาวกรีกแต่นี่เป็นเรื่องราวของลังกาคือทางอินเดียใต้และเป็นการลุกรานเกาะลังกาโดยกองทัพของพระเจ้าจันทรภาณุแห่งนครศรีธรรมราชความเข้าใจว่าโยนกะคือชาวกรีกก็ควรหมดไปเหลือแต่โยนกก็คือยวนโยนกเป็นชาวลานนาเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ 15 บางส่วนอพยพมาอยู่ในราชธานีลพบุรีเมื่อพุทธศตวรรษที่ 17 และลงไปอยู่แถวเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อพุทธศตวรรษที่ 18 และในปลายพุทธศตวรรษนั้นสมทบเข้าในกองทัพของพระเจ้าจันทรภาณุไปลุกลานเกาะลังกาตามที่หลักฐานของลังกาจดไว้จำนวนชาวโยนกในกองทัพพระเจ้าจันทรภาณุหลักฐานลังกาไม่ได้ระบุไว้แต่คงเป็นจำนวนหมื่นคือลูกหลานของพวกเดิมที่ติดตามพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชลงมาอยู่ปากใต้ ยังมีเจ้าประเทศราชซึ่งร่วมทัพกับพระเจ้าจันทรภาณุดังปรากฏในหนังสือของศาสตราจารย์สปรณวิธานเจ้าประเทศราชเหล่านี้เป็นใครคำตอบปัญหานี้อยู่ที่เชื้อชาติของทหารในกองทัพของพระเจ้าจันทรภาณุนั่นเองคือนอกจากพวกยวนโยนกอันเป็นทหารของพระเจ้าจันทรภาณุเองแล้วก็มีพวกทหารทมิฬและทหารชาวมาลายูเจ้าประเทศราชชาวทมิฬในพุทธศตวรรษที่ 18 อาจปกครองบ้านเมืองอยู่ทางใต้นครศรีธรรมราชเช่นที่เมืองสทิงพระและเมืองกระดาหะหรือเคดาคือไซบุรีกะมังส่วนเจ้าประเทศราชมาลายูนั้นในพุทธศตวรรษที่ 18 ชาวมาลายูมีบ้านมีเมืองอยู่ที่เกาะสุมาตราเช่นที่เมืองแจมบีและเมืองมนังกะเบา รัฐหรืออาณาจักรมาลายูยังไม่ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่ปลายแหลมมาลายูจนอีก100 ปีต่อมา ข้าพเจ้าควรจะจบเรื่องราชวงศ์ศรีธรรมโศกราชได้แล้วแต่ยังเสียดายที่ไปใช้คัมภีร์ของลังกาเข้าอ้างอิงหลายเรื่องโดยไม่เหลียวแลคัมภีร์ของไทยเราบ้างคือคัมภีร์ชินกาลมาลีปกรณ์ในคัมภีร์นี้ของเราเล่าเรื่องพระเจ้านครศรีธรรมราชร่วมกับพระเจ้าโรจนาราชแห่งสุโขทัยทรงส่งสมณทูตไปทูลขอพระพุทธสีหิงยังลังกาทวีปข้าพเจ้าเข้าใจว่าโรจนาราชแห่งสุโขทัยหมายถึงพ่อขุนศรีอินทราทิตศักราชครองราชก็คงอยู่ราวพ.ศ. 1778 ถึง 1898 และเมื่อข้ามรัชกาลพ่อขุนบานเมืองไปเสียเพราะเราไม่ทราบเรื่องราวของรัชกาลนี้เลยแต่ก็ยังกำหนดให้ท่านครองเป็นรัชกาลเฉลี่ยคือราว20ปีเราก็จะมาถึงรัชกาลพ่อขุนรามคำแหงราวพ.ศ. 1820 การปลูกไม้ตาลในเมืองสุโขทัยในมหาศักราช 1200 ซึ่งเราเชื่อตามประเพณีการขึ้นครองราชย์ของไทยอาหมก็ตรงกับพ.ศ. 1821 ใกล้อายุราชการเฉลี่ยยิ่งนักพระองค์ครองราชย์ได้จนถึงราวพ.ศ. 1841 ก็สิ้นพระชนก่อนจะสิ้นพระชนราว 4-5 ปีพระเจ้าหงวนสีโจหรือกุบไลข่านสิ้นพระชนแล้วพระองค์เสด็จมาประทับที่เมืองเพชรบุรีเพื่อบัญชาการรบพุ่งกับชาวมาลายู ข้าพเจ้าเชื่อว่าในตอนนี้พระองค์คงผนวกราชอาณาจักรนครศรีธรรมราชเข้าไว้ในราชอาณาจักรสุโขทัยแล้วถ้านับปีพ.ศ. 1837 เป็นปีสุดท้ายของราชอาณาจักรนครศรีธรรมราชจะดำรงเอกราชอยู่ได้และปีอุบัติของราชวงศ์นี้คือปีพ.ศ. 1658 ปีที่ส่งคณะทูตไปเฝ้าพระเจ้ากรุงจีนราชวงศ์สองที่เมืองไคฟงเราก็จะรวมเวลาได้ร่วม180 ปีแบ่งออกเป็น2ตอนตอนแรกมีราชธานีอยู่ที่เมืองลพบุรีมีเอกราชบ้างตกอยู่ใต้การปกครองของกัมพูชาบ้างเป็นเวลาราว80 ปีทิ้งร่องรอยการส่งทหารไปสวนสนามต่อพระพักตร์พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองล่องลอยแห่งการส่งสวยน้ำไปถวายและความขมขื่นในการถูกเกณฑ์แรงงานไปช่วยสร้างนครธมและยังมีราชบุตรเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่7มาเป็นนายเหนือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชอีกด้วยเหตุประการหลังนี้กระมังที่ทำให้ราชวงศ์นี้ต้องจำใจสละราชธานีหนีไข้หาดั้นดงมาช้านานประมาณได้ 8-9 ปีดังที่มีจดไว้ในตำนานพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชและตอนสองเป็นระยะเวลาร่วม100 ปีแห่งความรุ่งโรจน์โดยมีราชธานีที่เมืองนครศรีธรรมราชมีการสร้างวีรกรรมปราบปรามพวกแขกทมิฬมาลายูตลอดจนบังคับใช้พาหนะเรือทะเลยกทัพไปแสดงศักดานุภาพแต่ก็ลงเอยด้วยการชักนำพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์เข้ามาเป็นที่นิยมแพร่หลายในสยามประเทศจนทุกวันนี้ อันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมควรสรรเสริญราชวงศ์นี้มีพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชอยู่ราว4พระองค์พระองค์สุดท้ายครองเมืองลพบุรีอยู่ระยะหนึ่งและมาครองเมืองนครศรีธรรมราชต่อมาจนสิ้นพระชนต่อด้วยพระเจ้าจันทรภานุศรีธรรมราชอีก 4-5 พระองค์องค์สุดท้ายยอมถวายบังคมพ่อขุนรามคำแหงในราวพ.ศ.
1837 และอาจเป็นพ่อขุนพระองค์นี้กระมังที่ทรงเปลี่ยนชื่อเมืองตามพรลิงมาเป็นนครศรีธรรมราชเพื่อเป็นอนุสรณ์นามราชวงศ์ดังปรากฏในจารึกของพระองค์ ราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชตามที่ได้เสนอมานี้ศักราชหลักฐานขาดตอนเป็นห่วงๆจึงต้องใช้ตำนานเมืองตำนานพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชประกอบบ้างเพื่อให้เรื่องราวสมบูรณ์ขึ้นขอท่านผู้อ่านได้รับไว้พิจารณาตามความสะดวกไม่ต้องรีบร้อนและถ้ามีผู้ใดไม่เห็นด้วยตอนใดจะทักท้วงคัดค้านประการใดข้าพเจ้าขอรับไว้พิจารณาด้วยความเคารพ การสร้างเรื่องราวของชาติจากอดีตร่วมพันปีเป็นเรื่องราวของสยามก่อนสมัยราชวงศ์สุโขทัยเป็นสิ่งที่น่ากระทำเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการแต่จะบรรลุถึงผลเป็นตำราเรียนของกระทรวงศึกษาธิการหรือไม่อยู่ที่ความร่วมมือของท่านทั้งหลายในการใช้ความคิดสติปัญญาทดสอบหลักฐานเรื่องราวเพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเป็นประการสำคัญ